สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากๆ ซึ่งบนพื้นที่มีบ้านให้ด้วยนะคะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนค่ะ เหมาะสำหรับวัยเกษียณหรือท่านที่เบื่อความวุ่นวายในตัวเมืองนะคะ อยากมาพักผ่อนอยู่กับธรรมชาตินะคะ พื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสูง อยู่ใกล้วัดด้วยนะคะ พื้นที่ขนาด 114 ตารางวาค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ ราคาเหมาแปลง 1,200,000 บาทค่ะ บ้านมีระเบียงหน้าบ้านสำหรับนั่งเล่นได้นะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในก็กว้างขวางค่ะทุกท่าน มี 3 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำนะคะ อยู่ในตำบลนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ 1,200,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งทางด้าน JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ